อ๋อไม่รู้เหมือนกันนะลูกเหลืออีกตั้งพันเล่มแน่ เออ จะขายหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ อืมแม่ว่านะทำกล่องสุ่ม เออทำของขวัญสุ่ม น่าจะขายดี เชื่อแม่กล่องสุ่มกล่องสุ่ม นี่ทำไมอะ กล่องสุ่ม โอ้ยระวังแตกนะเนี่ย ถังแก๊สจะระเบิดใครจะได้มั่งไหมเนี่ยกล่องสุ่มกล่องเนี้ย